โคมที่ถูกแขวนตามวัดวาต่างๆเนาะ แขวนตามเสาไฟฟ้าเทศบาลต่างๆก็จะเป็นโคมในลักษณะนี้นะครับเช่นเดียวกันทั้งหมดทั่วภาคเหนือในล้านนานะครับดังนั้นเราจะไม่เห็นโคมที่เป็นอัตลักษณ์เนาะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลในชุมชนรอบนอกเนี่ยเช่นพื้นที่ในชุมชนของ ขุนยวมเนี่ยแม่ฮ่องสอนแถวแม่เสลียงเนี่ยก็จะเห็นปรากฏรูปแบบโคมที่เป็นอัตลักษณ์นะครับเช่นถ้าขุนยวมแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นโคมเงี้ยวไปนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางก็จะมีโคมม่านแปดเหลี่ยมแต่ก็เฉพาะในพื้นที่นะครับหรือแม้แต่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะมีโคมที่เป็นอัตลักษณ์ของเขานะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนสุดท้ายเนาะวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของโคมถึงรูปแบบโคมล้านนาในปัจจุบันว่ามีรูปแบบพัฒนาการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับอันที่1รูปแบบแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโคมนะครับในสภาพปัจจุบันเนาะ เขาบอกว่าลักษณะโคมนั้นนะครับเริ่มมีรูปแบบ ที่หลากหลายขึ้นนะครับรวมไปถึงวัสดุที่เอามาใช้ในการสร้างสรรค์โคมเนาะอย่างที่บอกว่าโคมที่ใช้ใน วัฒนธรรมล้านนามีความชัดเจนว่าใช้ในประเพณียี่เป็งมากขึ้นนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนที่1ตอนที่2เราจะเห็นว่าโคมเนี่ยถูกสร้างขึ้นไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาไม่ได้มีโอกาสในการถวายเท่าไหร่นะครับก็คือใครอยากถวายก็สร้างถวายขึ้นนะครับเพื่อถวายแสงสว่างให้กับพระรัตนตรัยเนาะแต่ในยุคปัจจุบันนั้นนะครับความเป็นประเพณียี่เป็งมันมีความชัดเจนทำให้เห็นโคมในรูปแบบต่างๆเนาะแล้วก็การใช้โคมที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็จึงทำให้เห็นว่าโคมนั้นนะครับมันเห็นเฉพาะในประเพณียี่เป็งเท่านั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัสดุในการสร้างสรรค์นะ เมื่อโคมถูกรังสรรค์สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้ในประเพณียี่เป็งซึ่งมันเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับดังนั้นโคมกระดาษมี เขาเรียกว่าอะไรมีผลนะครับ ต่อฤดูกาลแน่นอนเพราะว่าช่วงยี่เป็งเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเจอฝนนะครับดังนั้นในยุคปัจจุบันนะเมื่อ20 ปีที่ผ่านมาวัสดุที่ใช้ทำโคมเริ่มเปลี่ยนไปเช่นจากกระดาษนะครับก็เป็นผ้านะครับหุ้มด้วยผ้าเนาะซึ่งมีความนิยมมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันโคมแทบจะ 90% เนาะถูกหุ้มด้วยผ้าสีต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็รวมไปถึงกาวที่ใช้จะเป็นปืนกาวนะครับเพื่อให้ทนกับน้ำฝนนั่นเองอันนี้ก็เป็นลักษณะของลักษณะการเปลี่ยนแปลงเนาะรวมไปถึงลายดอกที่ใช้ประดับนะครับจากเมื่อก่อนจะใช้การตัดมือเนาะรูปแบบแต่ละดอกก็จะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปแต่ปัจจุบันก็เป็นดอกปั๊มนะครับพิมพ์ลายนะครับซึ่งลายก็จะเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือ รูปแบบโคมที่เปลี่ยนไปนะครับลักษณะของโคมที่ปรากฏในวัฒนธรรมล้านนาเนาะส่วนใหญ่ 80% เช่นเดียวกันก็จะเห็นแต่ รูปแบบของโคมธรรมจักรหรือโคมหางมดส้มเพราะ 1 ทำง่าย 2 มันเป็นลักษณะของแพทเทิร์นนะครับ โคมที่ถูกแขวนตามวัดวาต่างๆเนาะ แขวนตามเสาไฟฟ้าเทศบาลต่างๆก็จะเป็นโคมในลักษณะนี้นะครับเช่นเดียวกันทั้งหมดทั่วภาคเหนือในล้านนานะครับดังนั้นเราจะไม่เห็นโคมที่เป็นอัตลักษณ์เนาะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลในชุมชนรอบนอกเนี่ยเช่นพื้นที่ในชุมชนของ ขุนยวมเนี่ยแม่ฮ่องสอนแถวแม่เสลียงเนี่ยก็จะเห็นปรากฏรูปแบบโคมที่เป็นอัตลักษณ์นะครับเช่นถ้าขุนยวมแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นโคมเงี้ยวไปนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางก็จะมีโคมม่านแปดเหลี่ยมแต่ก็เฉพาะในพื้นที่นะครับหรือแม้แต่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะมีโคมที่เป็นอัตลักษณ์ของเขานะครับ อย่างที่ได้บอกไว้นะครับว่ารูปแบบโคมมันเปลี่ยนไปจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยนะครับดังนั้นโคม ธรรมจักรเนาะโคมหางมดส้มจึง ถูกนำมาใช้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็รวมถึงความมีสีสันต่างๆเนาะแล้วก็มีการสร้างขึ้นมาขายนะครับตามท้องตลาดทั่วไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็พื้นที่ในการสร้างโคมก็จะลดลงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเนาะโคมในพื้นที่ภาคเหนือในยุคปัจจุบันนะครับ กลับไปนะครับพื้นที่ท้องถิ่นในการสร้างโคมถามว่ามีเหลืออยู่ไหมมีครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละชุมชนหมู่บ้านนะครับ แต่มันมีน้อยลงเท่านั้นเองนะครับเราก็จะเห็นรูปแบบโคมที่เป็นฝีมือบ้านๆพื้นบ้านนะครับจากพ่อน้อยพ่อหนานที่สร้างสรรค์ขึ้นน้อยลงนะครับแต่ยังเหลืออยู่นะครับในพื้นที่น่านแพร่อย่างเงี้ยพวกนี้ยังมีอยู่นะครับแต่ในเชียงใหม่ค่อนข้างลดลงลำปางลำพูนค่อนข้างลดลงเท่านั้นเองปัจจุบันนะครับมีแหล่งผลิตโคมรายใหญ่เนาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเช่นชุมชนบ้านเมืองศาสตร์นะครับชุมชนดอนจันเนาะหรือแม้แต่อำเภอสันทรายของจังหวัดลำปางก็จะมีแหล่งผลิตโคมอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกโคมก็จะมีรูปแบบที่ลดลงนะครับเสน่ห์ของรูปแบบโคมถามว่ามีเหลืออยู่ไหมมีอยู่นะครับแต่ด้วยวัสดุที่มันเปลี่ยนไปเนาะคุณค่าของความเป็นงานคราฟต์มันจึงถูกลดบทบาทลงเท่านั้นเองแค่นั้นครับ ในภาพรวมนะครับจากที่ได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่1ตอนที่2นะครับตอนที่3จนถึงตอนนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากการศึกษานะเรื่องโคมล้านนานะครับสุดท้ายแล้วถ้าใครต้องการดูรายละเอียดแล้วก็ได้ เนื้อที่มัน เนื้อหาที่ชัดเจนกว่านี้นะครับก็ติดตามได้นะครับในหนังสือป้องลมห่มไฟโคมในวัฒนธรรมล้านนานะครับที่ผมได้เขียนไว้แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ความรู้สึกการเห็นต่างๆนะครับรวมไปถึง คำสัมภาษณ์ต่างๆแล้วก็รูปแบบโคมในวัฒนธรรมล้านนาก็อยู่ในเล่มนี้ครับใครสนใจก็สามารถติดตามแล้วก็ สั่งซื้อแล้วก็หาได้นะครับผม จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าโคมหนึ่งใบนั้นนะครับมันไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นหรือจบในลักษณะของช่างเดียวเนาะเราจะเห็นตั้งแต่การเหลาไม้นะครับการประกอบขึ้นโครงไม้การปักกระดาษรวมไปถึงลักษณะของการตัดลายตอกลายประดับอันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะงานหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่ามากแล้วก็ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อไว้พุทธบูชานะครับ จากทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็เห็นเป็นภาพรวมเนาะแล้วถ้าทุกท่านอยากเห็นโคมในลักษณะต่างๆสีสันของโคมนะครับก็ให้มาเทศกาลยี่เป็งทางเหนือช่วงนี้ครับพฤศจิกานะครับหรือตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีก็จะเห็นการประดับโคมตามวัดตามวาต่างๆสถานที่ราชการอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สร้างสีสันเนาะให้กับวัฒนธรรมล้านนาบ้านเราครับขอบคุณครับ